สวัสดีครับวันนี้พบกับบอยครั้งครับบอยครับอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ครับรถที่บอยจะนำมารีวิวนะครับก็คือ Ford Everest นะครับรุ่น Titanium Sport นะครับผม ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวธรรมดานะครับตัวสปอร์ต จะไม่มีสีขาวมุกนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเดี๋ยวบอยพามาชมนะครับว่า บอยแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มีอะไรที่มาจากโรงงานและมีอะไรที่บอยติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับบนฝากระโปรงครับที่ลูกค้าเห็นนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานนะครับ จะเป็นสี ดำเงานะครับ ตัวที่บอยเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเดิมเนี่ยมันจะเป็นลายตะข่ายนะครับ ตัวนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้เป็นตัวม้านะครับ มีไฟล้อมรอบนะครับตัวนี้ก็บอยจัดให้ครับ แล้วก็จะมีไฟ LED นะครับ3ดวงนะครับ ตรงตะแกรงนะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับเนี่ยฮะ3จุดนะฮะ แล้วก็ไฟวิ่งรอบรอบรอบม้านะครับ ก็จะมีให้นะครับ ตัวของ ไฟหน้านะครับ ก็ถูกทำใหม่นะครับทำใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีตัวของ ครีบมัดแตงนะครับครีบมัดแตงคืออะไรคือตัวครีบตรงนี้ฮะ แล้วก็จะมีไฟวงแหวนนะครับล้อมรอบนะครับ คือตรงนี้แล้วก็จะมีไฟสเต็ปนะครับ วิ่งกลางวันนะครับ ตรงนี้นะครับ คือต้องบอกว่าไฟสเต็ปวิ่งกลางวันคืออะไรคือตัวเนี้ยปกติมันจะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวไฟตัวนี้ แต่ว่าบอยทำเพิ่มนะครับทำเพิ่มคืออะไรทำเพิ่มก็คือตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวครับผมนี่ฮะ จะเป็นไฟเลี้ยวขึ้นมาด้วยนะครับ ปกติจะเป็น แค่ไฟ วิ่งกลางวันสีขาวหรือไฟหรี่นะครับ แต่พอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยจะติดแค่ตรงข้างในนะครับ ตัวนี้จะไม่ติดนะครับ ตัวนี้บอยทำให้ใหม่นะครับ เพิ่มสเต็ปเข้ามานะครับถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะจะเป็นสีส้มอย่างนี้ฮะ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวของด้านหน้าเองนะครับ ตัวกันชนนะครับ กันชนด้านหน้าเองครับก็ทำเพิ่มนะครับ ติดตั้งเพิ่ม ติดตั้งเพิ่ม ตัวนี้ติดตั้งชุดของวิกเตอร์ลูกค้าหลายท่านคืองงว่าเอ๊ะวิกเตอร์คืออะไรวิกเตอร์คือตัวชุดเสริม กันชนหน้านะครับ จะเป็นชุดนี้ทั้งหมดนะฮะที่ลูกค้าเห็นนะฮะ ติดอยู่กับกันชนนะฮะที่มีขอบสีดำนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสีดำด้านนะครับตรงนี้แล้วก็ที่บอยเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นไฟ ตัดหมอกนะครับ เป็น LED นะครับ ก็จะมีไฟ ล้อมรอบแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือชุด ไฟตัดหมอกหน้า แล้วก็ชุดวิกเตอร์ครับบอยให้มองภาพไกลๆนะฮะ นี่ครับชุดวิกเตอร์นะครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็น คิ้วล้อนะครับ แบบแนบที่มาพร้อมกับชุดวิกเตอร์อยู่แล้วนะครับ ชุดนี้นะฮะ ชุดแก้ม แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นล้อ 20 นะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับผม มาจากโรงงานแล้วนะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวสปอร์ตเองนะครับ ตัวแก้มข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมาจากโรงงานเป็นสีดำเงานะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำเงามาจากโรงงานนะครับ ที่บอยติดตั้งเพิ่มก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ ครึ่งคันนะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ ตัว sport bar ตัวราวหลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานครับเป็นสีดำเงานะครับ มือเปิดนะครับ เป็นสีดำเงาครับจากโรงงานแล้วก็จะมีตัวของที่มาติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นเบ้ากันรอยนะครับ เวลาเปิดปิดประตูนะครับ บันไดข้างนะครับ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วพร้อมกับคำว่าสติ๊กเกอร์คำว่าสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวบอกให้ดูไกลๆนะครับ ตัวของ ฝาถังน้ำมันนะครับบอยติดตั้งตัวครอบให้นะครับ เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฮไลท์นะครับ ที่ตัวนี้ได้รับความนิยมมากๆ ก็คือตัวไฟท้ายของ GLC นะครับ เป็น LED นะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ทำเสริมตัวคาดท้ายนะครับ คาดท้ายแบบมีไฟนะครับ ที่เสริมเข้ามานะครับ ไฟท้าย GLC นะครับ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับรถยุโรปนะครับ ผมก็จะเป็น LED นะครับแต่ว่า จะเป็นวิ่งนะครับ เหยียบเบรกก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็ชุดเสริมกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของวิกเตอร์เหมือนกันนะครับ มาทั้งชุดนะครับหน้าหลังนะครับ ก็จะเพิ่ม ที่เหมือนเห็นมีปลายท่อนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ที่พิเศษนะครับ ที่ว่าติดตั้งเพิ่มเข้าไปอีกก็คือจะเป็นตัวส่วนของ ไฟตัดหมอกหลังนะครับ ก็จะเป็น LED นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้เปิดดูด้านในนะครับ นี่ฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ ของทุกอย่างนะครับมาคืนให้ลูกค้านะครับ ตัวเบาะนะครับ สามารถพับได้แต่ว่าตัวนี้จะพับแบบ manual นะครับ ผม แล้วก็ พื้นที่ในการใช้สอยนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะว่าเบาะแถว2เรายังพับได้อีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ฮะเบาะแถว2นะครับ แล้วก็ตรง คอนโซลแถว2นะครับ ก็จะมีที่ปรับ พัดลมแอร์แล้วก็ ไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวผ้ายางนะครับ เป็นปูผ้ายาง 5D นะครับ เป็นสี Y นะครับ สีแดง Y นะครับตัวนี้ และความพิเศษของตัวสปอร์ตนะครับ ลูกค้าบางคนนะครับ ยังไม่อาจจะไม่เห็นนะครับ ว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากตัวรุ่นอื่นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าตัวสปอร์ตนะครับคอนโซลนะครับ เป็นคอนโซลหุ้มหนังเหมือนกัน แต่ด้ายจะเป็นเดินสีฟ้านะฮะ พวงมาลัยก็เหมือนกันครับ ตอนนี้มันจะเดินสีฟ้านะครับ เดินได้สีฟ้าเหมือนกันนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มี cruise control นะครับให้นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ Sync 3นะครับผม แล้วก็ตัวของ เกียร์ก็จะเดินด้ายสีน้ำเงินทั้งหมดนะฮะนี่ฮะทั้งหมดตัวเบาะเองนะครับนี่ฮะ จะมีคำว่าสปอร์ตนะครับไม่ครับลูกค้าเห็นหรือเปล่าฮะสปอร์ตพิมพ์อยู่นะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ ครับผม เนี่ยแล้วก็ตัวพวก ข้างๆนะครับ หรือตรงกลางคอนโซลนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ตัวนี้นะครับนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ตัวนี้ระบบความปลอดภัยก็มีให้ครบอยู่แล้วนะฮะ ทั้งแอร์แบ็ก7ใบกระจก ตัดแสงไฟหน้าออโต้นะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ ถ้าลูกค้ากำลังดูรถไม่ชอบสลูปนะครับ ตัวนี้ก็ ราคานะครับ 1,429,000 บาทนะครับ พร้อม ชุดแต่งอย่างนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่า add ID Line บอยมาคุยได้นะครับ sirimongkol นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยฝาก รถ Everest Titanium Sport คันนี้ไว้ด้วยนะครับตอนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ